สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม วันนี้ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะคะคุณครูก็มีรูปภาพมาให้นักเรียนดูกันด้วยนะคะ นักเรียนลองทายสิคะว่าสองรูปภาพนี้น่าจะเกี่ยวกับเรื่องอะไร เดากันได้ไหมคะ ลองสังเกตภาพแรกนะคะภาพแรกในภาพเนี่ยจะมีเครื่องคิดเลขมีกราฟมีคำว่าภาษี มีเครื่องบินส่วนภาพที่2เนี่ยจะเป็นอันดับการส่งออกของไทยนะคะนักเรียนลองเดากันสิคะว่าวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกัน ติ๊กตอกติ๊กตอก ตอบกันได้ไหมเอ่ย งั้นเดี๋ยวคุณครูจะเฉลยนะคะวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่อง ระบบเศรษฐกิจของไทยค่ะหัวข้อที่เราจะเรียนกันวันนี้มีทั้งหมด2หัวข้อนะคะ หัวข้อที่1ก็คือลักษณะทางเศรษฐกิจของประเทศไทยและหัวข้อที่2ก็คือการพึ่งพาอาศัยกันและการแข่งขันกันทางเศรษฐกิจค่ะ เรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกนะคะก็คือลักษณะทางเศรษฐกิจของประเทศไทยลักษณะเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศไทยนะคะมีทั้งหมด7ลักษณะนะคะ ลักษณะเศรษฐกิจสำคัญของไทยข้อที่1นะคะก็คือการมีพื้นฐานจากภาคเกษตรกรรมอาชีพหลักของคนไทยนะคะก็คืออาชีพเกษตรกรรม แรงงานส่วนใหญ่นะคะอยู่ในภาคเกษตรทำให้คนไทยสมัยก่อนนะคะมีรายได้จากภาคเกษตรกรเป็นอย่างมาก แต่หลังจากไทยนะคะเริ่มมีการพัฒนาอุตสาหกรรมนับตั้งแต่สมัยของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เป็นต้นมาทำให้อุตสาหกรรมและบริการนะคะมีความเจริญเติบโตมากขึ้นประเทศไทยจึงไม่ต้องพึ่งผลผลิตทางการเกษตรอย่างเช่นในอดีตนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะประเทศไทยเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ เช่นมีน้ำที่ใช้ในการเพาะปลูกค่อนข้างอุดมสมบูรณ์มีพื้นที่เหมาะแก่การเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ เกษตรกรมีความรู้มากส่งผลให้ไทยนะคะสามารถผลิตสินค้าการเกษตรมากกว่าความต้องการภายในประเทศจนส่งออกสินค้าเกษตรและอาหารได้เป็นอันดับต้นๆของโลก สินค้าเกษตรที่สำคัญนะคะก็อย่างเช่นข้าวข้าวโพดยางพาราเนื้อไก่แช่แข็งแล้วก็อาหารทะเลค่ะ 2 ก็คือการเป็นประเทศผู้ส่งออกค่ะประเทศไทยนะคะพึ่งพาการส่งออกสินค้าและเป็นแหล่งรายได้หลักสำหรับการเลี้ยงดูประชากรในประเทศทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศอีกประเทศหนึ่งนะคะที่มีการค้าระหว่างประเทศมาก สินค้าส่งออกที่สำคัญของประเทศไทยนักเรียนรู้ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง สินค้าส่งออกที่สำคัญของประเทศไทยนะคะก็อย่างเช่นผลิตภัณฑ์ยาง แผ่นวงจรไฟฟ้าอัญมณีและเครื่องประดับอุปกรณ์และส่วนประกอบของรถยนต์อุปกรณ์และส่วนประกอบของ เครื่องคอมพิวเตอร์เป็นต้นค่ะ ลักษณะที่ 3 นะคะ ก็คือการเป็นประเทศที่ยังมีปัญหาความยากจนและช่องว่างทางรายได้ รายได้ต่อหัวของประชากรของประเทศไทยนะคะ อยู่ในระดับปานกลาง ความแตกต่างทางรายได้ระหว่างคนรวยและคนจนนะคะมีมาก ปัญหาความยากจนนะคะไม่จำกัดเฉพาะความยากจนในระบบเศรษฐกิจ หรือรายได้ในการจับจ่ายใช้สอยในการดำรงชีวิต แต่ยังครอบคลุมถึงการขาดโอกาสในด้านการศึกษา การรักษาพยาบาลในโรงพยาบาลที่ดี การขาดสิทธิเสรีภาพ แล้วก็การขาดโอกาสในด้านต่างๆค่ะ 4 นะคะ เป็นประเทศที่มีปัญหาการกระจุกตัวของความเจริญค่ะ ประเทศไทยนะคะ ขาดการกระจายความเจริญไปสู่ส่วนภูมิภาคและต่างจังหวัดเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะกรุงเทพมหานครนะคะ ซึ่งเป็นเมืองเอกเพียงเมืองเดียวที่มีเศรษฐกิจเกินกว่า 1 ใน 4 ของประเทศ และถ้ารวมปริมณฑลนะคะ ก็จะมีขนาดสูงถึงเกือบร้อยละ 45 ของประเทศค่ะ 5 นะคะ ก็คือเป็นประเทศที่มีการพึ่งพาการนำเข้าพลังงาน โดยเฉพาะการนำเข้าพลังงานประเภทน้ำมันปิโตรเลียมนะคะทำให้ประเทศไทยนะคะสูญเสียเงินตราออกประเทศเป็นจำนวนมาก จึงมีความจำเป็นนะคะที่ ทุกคนในประเทศเนี่ยจะต้องร่วมกันอนุรักษ์แล้วก็ประหยัดการใช้พลังงาน ตลอดจนจะต้องหาแหล่งพลังงาน มาทดแทนโดยเร็วค่ะ ลักษณะข้อที่ 6 นะคะ ก็คือเป็นประเทศที่ยังขาดแคลนสาธารณูปโภคและการคมนาคมขนส่งที่มีคุณภาพ ภาพรวมสาธารณูปโภคนะคะ ยังขาดคุณภาพที่ดี การคมนาคมขนส่งได้ไม่เท่าทันการขยายตัวและก็ความต้องการของประชากร ถ้าหากมีการพัฒนาการคมนาคมนะคะ ระบบรางให้ทั่วถึง ก็จะช่วยกระจายความเจริญและทำให้ประหยัดพลังงานที่ไม่สะอาดจากน้ำมันปิโตรเลียมหรือว่า น้ำมันจากรถยนต์ที่เราใช้กันนะคะ ลักษณะข้อสุดท้ายนะคะก็คือ เป็นประเทศที่ยังอ่อนแอด้านนวัตกรรมและด้านเทคโนโลยีค่ะ มีการพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างชาติเป็นส่วนใหญ่นะคะทำให้แต่ละปีนะคะ ประเทศไทยจะต้องนำเข้าเครื่องจักรและเทคโนโลยีการผลิตเป็นมูลค่ามหาศาลนะคะ จึงจำเป็นที่จะต้องปรับปรุงเศรษฐกิจภายในประเทศให้เข้มแข็ง แล้วก็จะต้องส่งเสริมการผลิตใหม่ๆ ต้องมีการคิดค้นสิ่งประดิษฐ์ แล้วก็ปรับปรุงการผลิตที่อาศัยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ เทคโนโลยีที่มีความเหมาะสมกับฐานะของประชาชนส่วนใหญ่ค่ะ ต่อมาหัวข้อที่ 2 ที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะ ก็คือการพึ่งพาอาศัยและการแข่งขันกันทางเศรษฐกิจค่ะ นักเรียนลองตอบครูสิคะว่า แต่ละภาพเกี่ยวข้องกันอย่างไร นักเรียนเห็นภาพแรกไหมคะ ภาพแรกก็คือ คนกำลัง ทำนา หรือว่าชาวนานะคะ ภาพที่ 2 ก็คือโรงสี ภาพที่ 3 ก็คือข้าวผัด ภาพที่ 4 ก็คือร้านอาหารตามสั่ง นักเรียนลองทายสิคะว่า 4 ภาพนี้น่าจะเกี่ยวข้องกันอย่างไร เดี๋ยวครูจะเฉลยนะคะ สี่ภาพนี้เกี่ยวข้องกันด้านการพึ่งพา อาศัยกันทางด้านเศรษฐกิจค่ะ การพึ่งพาอาศัยกันทางเศรษฐกิจนะคะ ก็คือการช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุน การซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าหรือว่าบริการนะคะ รวมทั้งปัจจัยการผลิตระหว่างกัน มีทั้งการพึ่งพาอาศัยระหว่างหน่วยผลิต และจากหน่วยครัวเรือนหรือว่าเป็นการพึ่งพาระหว่างภาค แล้วก็การผลิตด้วย กันเองค่ะ ครูขอยกตัวอย่างการพึ่งพาอาศัยกันทางเศรษฐกิจนะคะ ก็อย่างเช่น เกษตรกรผู้ปลูกองุ่นกับโรงงานผลิตน้ำองุ่นนะคะ เกษตรกรก็ ต้องการพึ่งพาโรงงานในการรับซื้อผลผลิต ในขณะเดียวกันนะคะ โรงงานก็ต้องการวัตถุดิบมาป้อนอย่างเพียงพอ ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเกิดปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของสวนองุ่น หรือโรงงานก็จะก่อให้เกิดผลกระทบด้วยกันทั้งสองฝ่ายค่ะ ภาพนี้เขาถามว่าถ้ามีผู้ผลิตหรือผู้ขายหลายรายจะเกิดอะไรขึ้น นักเรียนลองเดากันสิคะว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ หลังจากที่มีผู้ผลิตหรือผู้ขายหลายราย ก็คือจะมีการแข่งขันกันทางเศรษฐกิจค่ะ การแข่งขันกันทางเศรษฐกิจนะคะ คือการที่ระบบเศรษฐกิจมีทรัพยากรจำกัด และหน่วยเศรษฐกิจจึงต้องแข่งขันกัน อย่างไรก็ตามนะคะ การแข่งขันทางเศรษฐกิจถือว่าเป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภคค่ะ ครูขอยกตัวอย่างนะคะ เช่น ถ้าในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะคะ มีรถประจำทางวิ่งให้บริการเพียงคันเดียว ไม่ว่ารถคันนี้จะให้บริการเป็นอย่างไรหรือว่าขึ้นค่าโดยสารเท่าไหร่ ชาวบ้านก็จำเป็นที่จะต้องใช้บริการรถคันนี้ใช่ไหมคะ เพราะว่าไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว แต่ถ้ามีรถวิ่งให้บริการหลายคัน คันไหนที่ให้บริการไม่ดี คนก็จะไม่สนับสนุน และในที่สุดก็จะต้องเลิกกิจการไปค่ะ ในการแข่งขันทางเศรษฐกิจนะคะ รูปแบบการแข่งขันก็จะขึ้นอยู่กับสินค้าและบริการของคู่แข่งรายอื่นที่เข้ามาแข่งขันด้วย ซึ่งจะมี2รูปแบบนะคะ 1 ก็คือ ถ้าเป็นสินค้าประเภทเดียวกันนะคะ ผู้แข่งขันมีหลายราย อาจแข่งขัน ออกมาในลักษณะที่มีการพัฒนาสินค้าให้ดีขึ้น แต่จำหน่ายในราคาเดิม หรือมีการลดแลกแจกแถม หรือคุณภาพอาจจะเท่าเดิมแต่ปรับราคาลดลงมา หรืออาจเพิ่มบริการต่างๆ ให้ประทับใจมากขึ้น เพื่อที่จะดึงดูดผู้บริโภคนะคะ ให้หันมาสนใจแล้วก็เลือกใช้สินค้าหรือบริการของตนค่ะ ข้อ 2 นะคะ ก็คือถ้าเป็นสินค้าทดแทนกัน สินค้าทดแทนมีอยู่หลายชนิด เช่น ข้าวแกงกับก๋วยเตี๋ยวนะคะ มันฝรั่งกับขนมขบเคี้ยว น้ำดื่มธรรมดากับน้ำชาเขียว ผู้ผลิตก็จะต้องพยายามโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้ผู้บริโภคเข้าใจว่า สินค้าของตนนะคะ มีคุณประโยชน์อย่างไร มีความคุ้มค่าอย่างไร เพื่อไม่ให้ผู้บริโภคนะคะ หันไปใช้สินค้าทดแทนตัวอื่น ตัวอย่างการแข่งขันกันทางเศรษฐกิจของผู้บริโภคที่เราสามารถเห็นได้ชัดนะคะ ก็อย่างเช่น การแข่งขันการขายโทรศัพท์เคลื่อนที่ของค่ายต่างๆ การแข่งขันของห้างสรรพสินค้าในพื้นที่ที่อยู่ใกล้เคียงกัน หรือว่าการแข่งขันของร้านสะดวกซื้อกับร้านขายของชำค่ะ ต่อมาเรามาดูข้อดีของการแข่งขันกันทางเศรษฐกิจนะคะ ข้อดีก็คือทำให้ผู้บริโภคมีทางเลือกมากขึ้น ผู้บริโภคได้รับสินค้าที่มีคุณภาพและราคาเป็นธรรม ทำให้ผู้บริโภคนะคะมีอำนาจในการเลือกซื้อสินค้า แล้วก็ทำให้ผู้บริโภคนะคะได้รับสินค้าในราคาที่เป็นธรรมค่ะ นี่ก็เป็นเนื้อหาสำหรับเรื่องระบบเศรษฐกิจของไทยนะคะ ที่เราเรียนกันในวันนี้ ค่ะวันนี้นะคะ คุณครูก็มีคำถามมาถามนักเรียนทั้งหมด 3 ข้อนะคะ เพื่อที่เราจะได้ทบทวนเนื้อหาหลังจากที่เราเรียนมานะคะ ข้อแรกถามว่าลักษณะเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศมีอะไรบ้าง นักเรียนคนไหนตอบครูได้บ้างเอ่ย ค่ะลักษณะเศรษฐกิจที่สำคัญนะคะ มีทั้งหมด 7 ลักษณะ ลักษณะแรกก็คือ การมีพื้นฐานจากภาคเกษตรกรรม 2 ก็คือการเป็นประเทศผู้ส่งออก 3 ก็คือการเป็นประเทศที่ยังมีปัญหาความยากจนและช่องว่างทางรายได้นะคะ 4 การเป็นประเทศที่มีปัญหาการกระจุกตัวของความเจริญ 5 ก็คือการเป็นประเทศที่พึ่งพาการนำเข้าพลังงานนะคะ 6 ก็คือเป็นประเทศที่ยังขาดแคลนสาธารณูปโภคและการขนส่งที่มีคุณภาพ และข้อสุดท้ายนะคะก็คือการเป็นประเทศที่ยังอ่อนนะคะด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี ข้อ 2 นะคะถามว่าการพึ่งพาอาศัยกันทางเศรษฐกิจมีลักษณะอย่างไรคำตอบก็คือการช่วยเหลือ การส่งเสริม การสนับสนุน การแลกเปลี่ยนซื้อขายสินค้าหรือว่าบริการกันนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะก็คือ การแข่งขันกันทางเศรษฐกิจมีลักษณะอย่างไรคำตอบก็คือการที่ระบบเศรษฐกิจนะคะมีทรัพยากรจำกัดซึ่งเศรษฐกิจนะคะจะต้องมีการแข่งขันกัน ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาเรื่องระบบเศรษฐกิจของประเทศไทย ค่ะวันนี้ครูก็หวังว่านักเรียนจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็อย่าลืมทำแผนผังมโนทัศน์และแบบทดสอบเรื่องระบบเศรษฐกิจของไทยกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ